แปดให้ไม่ได้8 นาทีเลยขึ้นเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาไปค่ะพี่น้องว่าตลาดหนองหานค่ะมุ้เจ้าค่ะ
เรา10 โล
พี่น้องค่ะได้ไปกินปีใหม่ค่ะ
นี่
ครับเอาพวกไปใส่ละสุกก็จะไม่ถือว่าละสุ
เอา10 โลใช่ไหมคะ ที่ให้ตัวมา480
ถ้าขนาดไหนซื้อขนมมีทั้งนานนั่นเนาะ
เป็นจักบาท 960ไปดูก่อนนะ
ไอ้หน่อยสักลูก
10 กับไฟที่ยังกับไฟไปไหนก็ ไม่ใช่สิคือมันไปบ่ได้แล้วเกินก็มาก็ต้องซื้อไปหลายๆก็เนาะให้มันเหลือกินได้ยังมันถึงว่าพอกิน
ถ้าซื้อมาพอกไปอย่างไรจะเข้ากันดิ้งส่วนอันอย่างไรอย่างชั่วโมงนี้แล้ว ชั่วโมงนี้นะ
แล้วเราเพื่อนไปทางไหนล่ะ
อันน้ำจิ้มคันเจียวหอนมาไหนไม่น้ำจิ้มหรอบอกน้ำจิ้มมันเหรอ
อิหยัง
น้ำจิ้มเจียวหอนเหรอ
บ่
ไอ้พ่อเห็นจังไหนถึงกัน
เฮ็ดเองมือ
ว่าเห็นเมื่อบอก
แห้งเมนแล้วเฮ็ดเองแห้งเมนแบบว่า
แต่แมนยูมาจังไหนกลมกล่อมนะ
เออ อันนี้ยังขายได้แต่
เอาผู้บ่าวกินอะไรกันผู้บ่าวกินอะไรไปไหมบอกผู้บ่าว ฮะ
รักหาโลก
บอกบ่เป็นติ เออคือบ่บอก ฮะ
อันโดให้ถุงหรือก็สั่งไว้เด้อเดี๋ยวข่อยสิมาจ่ายกับ
เพราะว่าจะกินยังบอกพ่อเพราะอะไรกินปลาทูบ่ <laughs> กินปลาทูบ่
อัน อันแก้วหอนเฮาอัน หาเนื้อของก่อนเฮามันมีเนื้ออยู่แก้วหอนแก้วหอนน่ะเขาเอาเนื้อใส่ต้น อยู่นี่มีบ่นี่เคียงเออเอาอยู่นี่ล่ะกันไป
มีจ้ะมี
เก็บแก้วหอน
เยอะ
อืม
เก็บเตอร์ได้จ้ะพ่อช่องยูทูบ
เอาตีก็บอกแม่น
<laughs> ว่าจะยูทูบไง ใครเลี้ยงนี่น้องคนยอมไป
ท่อนผักท่อนผัก
<laughs> น้องคู่ก็เอียงละสู
เดี๋ยว เออก็มา
นักแหวนน้ำมันนี้มันนี่เดี๋ยวมันเนี่ยแหละอัฟะอย่างสลัดตาตาหนึ่ง ถ้าเป็นอะไรกินก็ต้องให้แซ่บเนาะนั่นประกอบกันในไอ้นั่นเป็นคอร์ดมันบ้าค่ะเนี่ย อ่ะปะ มาค่ะพี่น้องคนนั้น คนก็เริ่มกลับแน่แล้วค่ะพี่น้องวันนี้ก็วันที่2แล้วค่ะ นี่เจ้าค่ะคุณตามมาแล้วสบายดังกันเราเท่ากันนี้ไปกันเฮ็ดได้สิสบายสบายไหมคุณ มาสบายสบายเนี่ยเออนั่น ใช่ละเนื้อ อ๋อแม่นเอ้ยเอ้ยตลาดไม่หนังว่าบ่ มีเงินบ่โอ้ จ้าจ้าโอเคขอบคุณจ้า ไปกินน้ำไม่ได้ซื้อน้ำหวานแล้วอุดหนุนแล้วบ่อยากมาพูดน้ำหวาน
เจ้าอยากบ่
แล้วบอกอุดหนุนแล้วบ่เดี๋ยวจะขึ้นมาเสริมนะ อ้าวไม่เองล่ะคือ
ยังลาไปค่ะ
แม่ไม่เองล่ะมาดูเดียดกัน ผู้บ่าว <laughs> บ่รู้เรื่อง
อยากเว้าอยู่
ฮะ
อยากเว้าอยู่แต่บ่รู้เรื่องเลย
ผู้ใด
เจ้าล่ะ
เออคันเฮาว่าบ่หยอกว่าหยังมาก็เออ นี่เด้ ตัวหนึ่ง
บ่ได้กินโดนแล้ว
ว่า
ไม่ได้กินนานละ
จั่งใดทางใด มันจะเท่าไหร่มาจั่งใดเอา ป๊าดพี่น้องค่ะ ก็จะไปอัน ใส่ละแล้วอยู่ไส โอ้นั่นเดี๋ยวอยู่หั่น ค่ะพี่เดี๋ยวอันเถอะมาเบิ่ง ป๊าดว่าแต่บ่มีอะไรบ่ แล้วจังมาเบิ่งทางเพิ่นมาเบิ่งดอกเพิ่นง่วงมัน มาแม่พี่น้องหายางเบิ่งก่อนค่ะมื้อเจ้าค่ะ เราพักหลายโพด
คือซอยแมนนะนะ
จ้าแม่เดี๋ยวเพิ่นข้างหลังเพิ่นจะมานะจ๊ะหนูมาเบิ่งไว้ค่ะ กินข้าวปุ้นบ่ครู แต่ละเพิ่นมื้อหนึ่งติค่ะ อืม แดกหลายข้างเนาะอยู่นี่เนาะเฮาเนาะ เพิ่นเอาไปคิดดู จ้าได้กินข้าวเช้าติแป้ง
บ่ทันกินอยู่
จ้า10 บาทจ้า คุณครับ
กินเป็นบ่พี่
ของหลายเนาะ หลายแนวมาก
ห่วย
หลายโพดเลยมา แต่ว่าก็ว่ากะหลายมันก็หลายกว่าบ้านเฮาเนาะ
กุ้งก็บ่ได้เจ้มื้อนี้กุ้งอะไร ข้าวโพดก็เส้น
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ นั่นคือหัก
<laughs> แนว แนวเขียวหาเจอ กับอีกอันหนึ่งในบักขาม
ไม่มาฟักบ้านหลายแต่ว่าประเทศมันเที่ยวหันมันต้องเอียงแฝงคนละภาคอิสระจังซี่มา ไม่กินกับมันจะซื้อบักสมกินกันนะ ซื้อบักสมกัน อันถ้าแบบมันน้ำผึ้งในหวานหวานอมเปรี้ยว
เห็นแค่ว่าหวาน
หวานเปรี้ยวแล้วบ่แม่
คนว่าหวานก็หวาน
หวานตาด
เอาชิมได้บ่ จักหักออกก็ได้ ชิมสักก่อนค่ะมันหวานเท่ากัน ชิมก่อนค่ะพี่น้องค่ะ บักส้มน้ำตาลหาบตาหนึ่งได้พี่น้อง นะหวานน้ำตาลหนึ่งน้ำตาลจากผลไม้แต่สิบ่อะไรอย่าง ตาหนึ่ง เริ่มอุดมอยู่นี่มัน
<laughs>
ไม่ดี แต่มันเห็นบ้านเฮานี่นะมันสีบ่งามเนาะมันบ่นั่นเนาะมันบ่ส่วนกินบ่เสือบส่วนกินคือกัน
โอ้ยหอม
มันทำอะไรที่ห้อง เอาไป ขึ้นไป
<laughs>
ไม่ใช่อะไรจืด
บ่คือติ
เอาแน่นอนดีกว่าเนี่ย อันนั้นเคยกินแซ่บ เอาน้อยๆจ้ะนี่เอาโลนึงจ้ะนี่ ยังสมอยู่ อ๋อ เปรี้ยงหนึ่งแล้ว ฮะมัน แต่กินได้กินดีดีมาแกมังกรเนี่ยไปซื้อมาไปหาซื้อมาแต่กิน โลละ60 80
คือเจ้าว่าล่ะ
เออมันจืด แล้วผสมฉันเคยกินนี่มันแซ่บจ้า เจอทั้งวันกินอ๋อนี่เด็กพักบ้านเขาจะมาใช่ป่ะบ่แต่งอุดรอุดรเดี๋ยวนะอุดรก็จะ ป้านี่ค่ะ นี่เขาจะที่ร้านหัวแล้ว ไม่
มันคือเป็นตาแซ่บบ่ฮะ
อันกับสีทองตัวอันนั้นอันเงินหน่อย อืมเนาะ เนียนเราเนาะ
จะเป็นกลับก็ได้เหมือนกัน
อ่ะ มีหอมเปรย์พี่
เจ้า เจ้า
ไอ้ตันเครื่องไปนอกเขาจะมี
<laughs> ยังอยู่บ่คุมื้อนี้
อ๋อไปเนาะเอาไปกรุงเทพอ่ะ
ได้ป้ายล่ะ
มันกำลังมาแม่
ปากว่าป้า
ตลาดคลองหลายหลายคลายอยู่จัน
ตลาดนี่ล่ะคนนี้ว่าไอ้แม่พักนอกเราไปหามันหาคนซื้อเป็นงาน
เอาที่ละคู่ อืม เอาพี่น้องค่ะพวกเราค่ะแพร่เลาะมาครั้งแล้วค่ะพี่น้องพบกันไม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ